สวัสดีครับผมครับมื้อนี้พระพี่น้องมาชมบรรยากาศงานลอยกระทงครับที่วัดไตรสามัคคีครับผมนี่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษครับผมอ่ะนี่ครับ เราจะเข้าไปชมบรรยากาศภายในครับผมอ่ะวันนี้ก็ตรงกับวันที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผมอ่ะนี่ก็คือตรงนี้คือศาลปู่ตาครับผมนะศาลภูมิวัดปู่บุญตาผมนะไปครับเข้ามาภายในก็จะเจออย่างนี้พี่น้องเลยเนาะตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่รดน้ำมนต์ครับผมเพื่อความเป็นสิริมงคลครับผมนะ
เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาบูชาโชค
ตรงนี้นะครับ <coughs> ต่อฮะเนี่ยยินดีต้อนรับนะครับ
ในวัน
อ่ะดับไฟไว้สวยงามมากครับผม
เชิญชวนศรัทธาสาธุชน
ตรงนี้ก็จะเป็น
กระทงทางนี้ได้เลยนะที่ศาลา
นี่ครับบรรยากาศภายในวัดไตรมิตรสามัคคีครับผม
เชิญชวนศรัทธาสาธุชนร่วมบูชากระทงทางนี้ได้เลยนะที่ศาลา
เป็นของใหญ่
เวสสวรรณ
โอ้เป็นที่แรกพี่น้องที่ได้เดินทางเข้ามา
ร่วมบูชากระทงทางนี้ได้เลยนะจะไม่วัดจึงงดให้ศรัทธาสาธุชนชวนศรัทธาสาธุชนบูชากระทงขอให้ลอยแบบปกติโดยไม่ต้องมีธูปเทียนเมื่อจิตของท่านเป็นบุญเป็นกุศลแล้วอย่างไรก็ได้บุญได้กุศลไม่จำเป็นจะต้องจุดเพราะฉะนั้นขออนุโมทนากับศรัทธาสาธุชนทุกท่านที่เข้าใจมาในโอกาสนี้ด้วยขอให้บุญรักษาให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยทั้งมวลอนุโมทนาบุญและขอให้ร่ำให้รวยขอให้ประกาศแจ้งไว้ในโอกาสนี้
ชมบรรยากาศ ตรงนี้คือเกาะนาคเมืองบาดาล
เนื่องจากทางวัดป้องกันอุบัติเหตุจากการไฟไหม้
มืดไปอยู่แต่มึงบ่ไปปะ
และป้องกันอุบัติเหตุจากธูปเทียนที่ศรัทธาสาธุ
โอ้สวยงามมากครับผมนะ
เป็นกุศลแล้วอย่างไรก็ได้บุญได้กุศลไม่จำเป็นจะต้องจุดเพราะฉะนั้นขออนุโมทนากับศรัทธาสาธุชนทุกท่านที่เข้าใจมาในโอกาสนี้ด้วยขอให้บุญรักษาให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยทั้ง
เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะครับ
ไว้ในโอกาสนี้
อ่ะไปเที่ยวไป
ขออนุโมทนากับศรัทธาสาธุชนทุกท่านที่เดินทางมาร่วมทำบุญลอยกระทง เนื่องจากทางวัดป้องกันอุบัติเหตุจากการไฟไหม้ และป้องกันอุบัติเหตุจากธูปเทียน ที่ศรัทธาสาธุชนนำมาจุดเพื่อที่จะไปลอยในกล่อง อาจจะไหม้ สายไฟข้างๆสะพานปีนี้ทางวัดจึงงดให้ศรัทธาสาธุชนได้จุดเทียนบูชากระทงขอให้ลอยแบบปกติโดยไม่ต้องมีธูปเทียน
กระทงครับผมนี่
ถ้าจิตของท่านเป็นบุญเป็นกุศลแล้วยังไงก็ที่เข้าใจมาโอกาสนี้ด้วยขอให้บุญรักษาให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยทั้งมวล อนุ ขออนุโมทนากับศรัทธาสาธุชนทุกท่านที่เดินทางมาร่วมทำบุญลอยกระทง เนื่องจากทางวัดป้องกันอุบัติเหตุจากการไฟไหม้ และป้องกันอุบัติเหตุจากธูปเทียน ที่ศรัทธาสาธุชนนำมาจุดเพื่อที่จะไปลอยในกล่อง อาจจะไหม้ สายไฟข้างๆสะพานปีนี้ทางวัดจึงงดให้ศรัทธาสาธุชนได้จุด เทียนบูชากระทง
สวยงามมากครับ
ขอให้ลอยแบบปกติโดยไม่ต้องมีธูปเทียน เมื่อจิตของท่านเป็นบุญเป็นกุศลแล้วอย่างไรก็ได้บุญได้กุศลไม่จำเป็นจะต้องจุดเพราะฉะนั้นขออนุโมทนากับศรัทธาสาธุชนทุกท่านที่เข้าใจในโอกาสนี้ด้วยขอให้บุญรักษาให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยทั้งมวล อนุโมทนาบุญและขอให้ร่ำให้รวยขอให้ประกาศแจ้งไว้ในโอกาสนี้
นี่ครับนี่คือเกาะนาคเมืองบาดาลครับผม
อนุโมทนาบุญลอยกระทง เนื่องจากทางวัดป้องกันอุบัติเหตุจากการไฟไหม้
ใช่แล้วค่ะ
พี่น้อง
ขอบุญรักษาให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยทั้งมวล อนุโมทนาบุญและขอให้ร่ำให้รวย ขอให้ประกาศแจ้งไว้ในโอกาสนี้ ขออนุโมทนากับศรัทธาสาธุชนทุกท่านที่เดินทางมาร่วมทำบุญลอยกระทง เนื่องจากทางวัดป้องกันอุบัติเหตุจากการไฟไหม้ และป้องกันอุบัติเหตุจากธูปเทียน ที่ศรัทธาสาธุชนนำมาจุดเพื่อที่จะไปลอยในกล่อง อาจจะไหม้ สายไฟข้างๆสะพานปีนี้ทางวัดจึงงดให้ศรัทธาสาธุชนได้จุด เทียนบูชากระทงขอให้ลอยแบบปกติโดยไม่ต้องมีธูปเทียน
ครับ
ขออนุโมทนากับศรัทธาสาธุชนทุกท่านที่เดินทางมาร่วมทำบุญลอยกระทง เนื่องจากทางวัดป้องกันอุบัติเหตุ
วันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวครับผมเพิ่นมา
ขออนุโมทนากับศรัทธาสาธุชนทุกท่าน
ลอยกระทงครับในวันลอยกระทง
ที่เดินทางมาร่วมทำบุญลอยกระทง
นี่ครับ
เนื่องจากทางวัดป้องกันอุบัติเหตุจากการไฟไหม้
เพิ่นประดับไว้สวยงามมากพี่น้องเรือ
และป้องกันอุบัติเหตุจากธูปเทียน
เบิ่งควัน อ่ะ
ที่ศรัทธาสาธุชนนำมาจุดเพื่อที่จะไปลอยในกอง
เป็นเป็นเหมือนกับเป็นอ่า น้ำแข็งแห้งพี่น้องไหม
อาจจะไหม้ สายไฟข้างๆสะพานปีนี้ทางวัดจึงงดให้ศรัทธาสาธุชนได้จุด
ควัน เห็นบ่ อ่า
เพื่อบูชากระทงขอให้ลอยแบบปกติโดยไม่ต้องมีธูปเทียน
นี่ครับ
ถ้าจิตของท่านเป็นบุญเป็นกุศลแล้ว
สวยงามมากครับ
ยังไงก็ได้บุญได้กุศลไม่จำเป็นจะต้องจุดเพราะฉะนั้นขออนุโมทนากับศรัทธาสาธุชนทุกท่านที่เข้าใจมาในโอกาสนี้ด้วยขอให้บุญรักษาให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยทั้งมวล อนุโมทนาบุญและขอให้ร่ำให้รวย ขอประกาศแจ้งไว้ในโอกาสนี้
เดี๋ยวไปเบิ้งคลองนี้พี่น้องนะ
ขออนุโมทนากับศรัทธาสาธุชนทุกท่าน
ไปดูทางนู้นครับผม คลองใหญ่แล้วก็ไปที่
ที่เดินทางมาร่วมทำบุญลอยกระทง
ถ้ำพระนอนครับผมนะในศาลาธรรมเรียน
เนื่องจากทางวัด ป้องกันอุบัติเหตุจากการไฟไหม้
หลังใหญ่ตรงนู้นครับผม สวยงามมากครับ
และป้องกันอุบัติเหตุจาก
ไป
ขออนุโมทนากับศรัทธาสาธุชนทุกท่านที่เดินทางมาร่วมทำบุญลอยกระทง
นะครับ มาถึงแล้ว เกาะนาคเมืองบาดาล
เนื่องจากทางวัด
วัดไตร
ป้องกันอุบัติเหตุจากการไฟไหม้
สามัคคี
และป้องกันอุบัติเหตุจากธูปเทียนที่ศรัทธาสาธุชนนำมาจุดเพื่อที่จะไปลอยในกล่อง
อำเภอโพธิสุวรรณ นะครับ ตอนนี้คือคลองใหญ่ครับผมเนี่ย
อาจจะไหม้ สายไฟที่เข้าใจมาในโอกาสนี้ด้วยขอให้บุญรักษาให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยทั้งมวล
วัดไตรสามัคคีครับผมนี่ คลองใหญ่ เศรษฐีใจบุญ
อนุโมทนาบุญและขอให้ร่ำให้รวย ขอให้ประกาศแจ้งไว้ในโอกาส
โอ้ใหญ่มากครับผมเนี่ย นี่ครับ ถ้ำพระนอนครับผม นี่ครับ ทางเข้าถ้ำพระนอน ไป ผมจะพาไปดูครับ โอ้ทำไปสวยงามมากพี่น้อง ภายใน ถ้ำพระนอน มาถึงแล้ววัดไตรสามัคคี วัดมีพญานาค หลายๆนั่น <laughs> นี่ครับ ตรงนี้คือทาง ไปห้องน้ำพี่น้องเลย ดูครับผม อ่าเราจะผ่านดงดอกไม้ครับผมนะ ก่อนที่จะไปถึงห้องน้ำ โอ้สุดยอดมากครับเนี่ย นะนี่ครับห้องน้ำ สุดยอดมากครับนะ เนี่ย เป็นซุ้มดอกไม้ นะ ทางเข้าห้องน้ำวัดไตรสามัคคีครับ นี่คือบรรยากาศครับบรรยากาศภายใน วัดไตรสามัคคี อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษครับ ตรงนี้คือซุ้ม เป็นซุ้มประตูครับผมเนี่ย
เพื่อที่จะไปลอยในกอง อาจจะไหม้
นี่ครับ อ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมขอบคุณที่รับชมครับ อ่าสวัสดีครับผม